สวัสดีค่ะ พบกับ 每日中文词林 ภาษาจีนวันละนิดกับนิดิดาวันอัศวัตวีโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมยังเป็นคำเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ นั่นก็คือแพะนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแพะหรือว่าเราจะพูดถึงเนื้อแพะนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่ายังไงบ้างค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงแพะหรือว่าแกะนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าหยางหยาง และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมายกตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือคนจีนเนี่ยเขาชอบกินเนื้อแพะหรือว่าเนื้อแกะกันมากเลยละค่ะ เราจะสามารถพูดประโยคนี้เป็นภาษาจีนได้ว่า中国人喜欢吃羊肉中国人喜欢吃羊肉中国人ก็คือคนจีนนะคะ喜欢ก็คือชอบค่ะชื่อแปลว่ากินนะคะหยางก็คือแกะหรือว่าแพะนั่นเองค่ะโร่แปลว่าเนื้อนะคะ รวมกันทั้งประโยคค่ะ中国人喜欢吃羊肉คนจีนนะคะ เขาชอบกินเนื้อแกะหรือว่าเนื้อแพะกันมากเลยล่ะค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。